ทีนี้บุญและบาปมันสามารถตัดได้ถ้าเรารู้วิธีการมัน
อันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านที่เป็นคอมเมนต์ในช่องรายการตื่นเถิดนะคะหลวงพ่อ พระพุทธเจ้าเคยสอนเรื่องแก้กรรมหรือถ้าแก้ได้บรรลุธรรมกันหมดแล้ว ตั้งแต่เด็กจนถึงคนแก่ในโลกคงไม่มีคนบาปแน่แท้สัจธรรมความจริง เรื่องเมื่อวานจะกลับไปแก้ไขได้อย่างไร สมมุติถ้าเมื่อวานฆ่าคนมาจะแก้ได้หรือไม่ จะเอาชีวิตของเขากลับคืนมาได้เหมือนเดิมหรือเปล่า อย่าอ้างแก้กรรมเลย สิ่งที่ทำแก้ตัวและแก้ไขให้มันดีขึ้นและลดละหรือหยุดการกระทำ ผมถามหน่อย ถ้าเมื่อวานฆ่าคนตายมาท่านจะแก้กรรมที่ทำอย่างไร ผมรู้ผลของกรรมคือการกระทำ ทางโลกอาจจะยัดเงินทองเป็นสินใต้โต๊ะก็รอดได้ แต่ทางธรรมแห่งจิต ก็ยังมีกรรมติดอยู่ดี ขณะที่ท่านกล่าวอ้างจิต ท่านรู้ตัวอยู่แล้วว่าเคยทำผิดมาในชีวิต
ก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ดีนะโยม ดีแบบให้ A เลยนะ จะเป็นคำถามหรือเป็นคำปรารภ หรืออะไรก็แล้วแต่ ถือว่าคอมเมนต์เนี่ย เป็นคอมเมนต์ที่ดี เพราะอาตมาเชื่อแน่ว่า คอมเมนต์ลักษณะอย่างเงี้ยมันมีอยู่ในใจของคนอีกมากมาย แน่นอน เราไปฆ่าคนมาแล้วเราจะมานั่งแก้กรรมมันก็แก้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าผิดกฎหมาย เป็นการผิดกฎหมายทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม แต่ถ้าจะบอกว่ามันแก้กรรมได้ไหมในเรื่องของทางธรรมมันแก้ได้ อย่างองคุลิมานเนี่ย ฆ่าคนมาเป็นพันคนใช่ไหมพอพระเจ้าไปเตือนสติ เขาก็ใช้เวลา7 วัน ในการที่เสวยวิบาก แล้วเขาก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เมื่อเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็คือเขาก็นิพพานเมื่อเขาจากโลกนี้ไป อ้าวแล้วกฎหมายไม่มาจับองคุลิมานเหรอเราต้องไปศึกษาเรื่องราวขององคุลิมาน เรื่องนี้พระเจ้าเป็นผู้รับรองถ้าเราจะพูดถึงเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ย มันยิ่งง่ายเลยเรื่องการแก้กรรม เราต้องเข้าใจก่อนนะโยมว่ากรรมแปลว่าการกระทำ อกุศลธรรมก็ การทำชั่ว กุศลกรรมการทำดี ทางกฎแห่งกรรมนี่แก้ได้เมื่อเราทำสมาธิตามระบบของกระบวนการอานาปานสติเนี่ยตามพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าบาปบุญมันแก้ไม่ได้ ก็ไม่จำเป็นต้องมีพระพุทธเจ้า เพียงแต่มันไม่ใช่ว่ามันจะแก้ได้หมด น้ำดีกับน้ำเน่าเนี่ย การบำบัดน้ำเน่าตามหลักวิทยาศาสตร์เขาก็ไม่สามารถที่จะทำให้น้ำเน่าเป็นน้ำดีได้แต่เขาจะเอาน้ำดีใส่เข้าไปเยอะๆเพื่อไล่น้ำเน่า เหมือนบุญกับบาป ทำหน้าที่คนละอย่าง พระเจ้าตรัสว่า ฆ่าสัตว์หนึ่งตัวเราต้องเสวยวิบาก500ชาติ อันนี้มันไม่ใช่แค่ใน คำเทศของพระเจ้านะโยม มันยังมีเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะ มีสาววัยรุ่นคนหนึ่งอายุ20 ปีเพิ่งจบมหาวิทยาลัย เป็นน้องคนเล็กพี่นี่รักมากสวยสวยมาก ทุกคนรักเขา วันหนึ่งนั่งดูละครบ่ายอยู่ที่จะนอนตอนบ่ายโมงหรือตอนเที่ยงอะไรจะไปตื่นประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยจะเป็นกิจวัตรของเธอ วันหนึ่งก็บอกพี่หนูอยากกินก๋วยเตี๋ยว พี่ว่าเดี๋ยวพี่ดูละครจบก่อนแล้วจะไปซื้อมาให้ เขาก็ไปนอนตามปกติของเขาแต่วันนี้4 โมงแล้ว ยังไม่ตื่น พี่ก็เอะใจไปเปิดดูเอ้าผูกคอตาย อันนี้ต้องทำใจเป็นกลางนะโยมนะคือต้องฟังด้วยจิตเป็นกลาง อย่าไปคิดว่าเอาเรื่องอะไรมาพูดยกเมฆมาหรือเปล่า ฟังด้วยใจเป็นกลางและพิจารณาตามถ้าเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงพระเจ้าสอนจริงนรกสวรรค์บาปบุญมีจริง เรื่องจิตวิญญาณมันก็มีจริง ขณะที่วันทำศพอยู่นี่พี่คนหนึ่งก็ อยู่ๆก็ล้มตึงลงแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ยิ้มหน้าตาเปลี่ยนเลยเป็นเหมือนน้องสาวเลย เลยบอกว่าพี่คุณพ่อคุณแม่และพี่ๆอย่าเสียใจเลยนะ หนูไม่ได้มีเรื่องขัดใจไม่มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจเลย แต่ที่หนูตายเนี่ยเพิ่งรู้ว่าหนูตายครั้งเป็นครั้งที่500หนูผูกคอตายในเวลานี้อายุเท่านี้มาแล้ว499ครั้ง โอเคสมมติว่าจะต้องถือพระพุทธเจ้าหรือไม่ก็แล้วแต่ เราจะเชื่อว่ามีบุญบาปหรือไม่ก็แล้วแต่แต่อยู่มาวันหนึ่งเราเป็นโรคอย่างนี้เป็นโรคมะเร็งก็แล้วกัน มันมีเรื่องจริงโยมมาเนี่ย เป็นโรคมะเร็งในเต้านม ขั้น4แล้วหมอก็ให้กลับบ้านเพราะว่ารักษาไงก็ไม่หาย แต่พอมีบุญมั้งสาวคนนี้ เจอครูบาอาจารย์เดียวกันกับอาตมานี่แหละลูกศิษย์อาจารย์เดียวกัน ยังไงก็จะตายแล้วก็มาทำบุญทำอะไร เผอิญว่าบุญของเธอได้รู้จักกับอาจารย์ใหญ่ของอาตมาท่านก็เป็นพระกรรมฐาน ก็บอกว่าโยมมาปฏิบัติเลย ยืนไป5 ชั่วโมงเนี่ยยืนไปเรื่อยจะกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่นะ มีโอกาสหายได้ถ้าบุญโยมมี ยืนชั่วโมงที่5เนี่ย ระเบิดเลยนมที่เจ็บปวดของแกนะเหมือนระเบิดอะ ที่สุดพอลืมตาขึ้นมานมนั้นไม่ได้ระเบิดตามที่เห็นในนิมิตความปวดหายหมดเลย โรคมะเร็งหายเลย จิตมีสมาธิเลย จากนั้นความที่ไม่เคยสนใจศาสนาหันมาสนใจศาสนา จากนั้นก็เริ่มปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโยม กรรมหรือการกระทำเนี่ยมันมี12กรรมนะโยม กรรมตัวสุดท้ายที่เจ้าตรัสไว้คือ อโหสิกรรม ถ้าเราจะรอใช้บาปรอใช้บุญให้มันหมดไม่มีทางหมดหรอก เพราะหมุนแต่ละรอบเรามาฆ่ายุงตัวหนึ่ง500ชาติเอาด่าคนหนึ่งเราต้องมีวิบาก500ชาติอย่างนี้เอานะ ทีนี้บุญและบาปมันสามารถตัดได้ถ้าเรารู้วิธีการมัน อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนพระเจ้าตรัสก็หมายความว่าเราเป็นผู้ออกแบบตัวเองกัลยาณังนะทำดีได้ดีวาปกังทำชั่วได้ชั่วตัสสะทายาโทภวิสันติผู้กระทำกรรมนั้นๆจะได้กรรมอันนั้นๆคือวันนี้เราทำดี คือทำดีวินาทีนี้ได้วินาทีในนะท่านบิ๊กนะไม่ใช่ว่าทำดีวันนี้คนจะไปชมวันหน้านะ บาปได้วันนี้โยมบุญได้วันนี้นิพพานก็เป็นเรื่องวันนี้ไม่ใช่เรื่องอนาคต
คุณผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยในธรรมะสามารถส่งคำถามเข้ามาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง หรือทางเพจศูนย์สมาธิประทีปโลกสถาบันค้นคว้ากฎแห่งกรรมสากล ทางทีมงานจะเลือกคำถามที่น่าสนใจมากราบเรียนถามหลวงพ่อ เพื่อเป็นสังกะลีขี้สงสัยในตอนถัดไป